รู้จัก eBay ไหมฮะ eBay แพลตฟอร์มประมูลของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ยุค ดอท คอม วันนี้ต้องปลดพนักงานทั่วโลกเหมือนอย่างบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆเกิดขึ้นจนได้นะครับ eBay นะครับตัวอักษรก็จะขึ้นด้วย E ตัวเล็กแล้วมาด้วย B ตัวใหญ่แล้วต่อด้วย A Y ตัวเล็กนี่เป็นสัญลักษณ์หรือว่า trademark หรือว่าตราสินค้าที่แบบว่าโอ้ทุกคนรู้จักกันดีเลย eBay นะครับนะมันเป็น ตอนแรกเนี่ยเป็นแค่เว็บไซต์ เป็นเว็บไซต์ที่เปิดประมูลให้บริการเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใครมีของเอามาประมูลออนไลน์แล้วก็ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับใครมีของมาประมูลประมูลเสร็จจ่ายไปจ่ายไปเสร็จก็ให้รางวัลก็เป็นการการันตีว่าของนี้ของจริงนะครับมีการติดตามกันได้ชำระเงินอะไรก็แล้วแต่โมเดลเนี่ยเป็นโมเดลที่เกิดขึ้นในยุคสมัยที่เรียกกันว่า dot com economy หรือเรียกว่า dot comnomics จำได้ใช่ไหมครับนู่นเลยถอยกลับไปตอนสมัยที่อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันในยุคนั้นเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ แพลตฟอร์มของ eBay เนี่ยนะครับสมัยนั้นยังไม่เรียกแพลตฟอร์มนะเรียกว่าเป็นเว็บประมูลออนไลน์เนี่ยนะครับก็สามารถฝ่าฟันด้วยรูปแบบธุรกิจโมเดลเนี่ยที่แจ้งเกิดผ่านจากยุค ดอท คอม เนี่ยนะครับจนขึ้นมาเติบโตในยุคที่เป็นเรื่องของสตาร์ทอัพ และที่สุดก็สามารถผ่านพ้นมาถึงในยุคที่เป็นเทคโนโลยีสมบูรณ์แบบจนก้าวเข้ามาใช้คำว่าแพลตฟอร์มเกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะครับประธานเจ้าที่บริหาร ซี อี โอ ของ eBay ก็คือนายเจมี่ เอียโนเน่เนี่ยได้ประกาศปลดพนักงานฮะ ปลดพนักงานของ eBay ทั่วโลกนะครับจำนวนเนี่ยอยู่ที่กว่า ห้าร้อย คนคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานในปัจจุบันนะครับพอประกาศปลดแค่นั้นนะครับหุ้นเมื่อคืนของ eBay ก็ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะฮะประธานเจ้าที่บริหารของ ซี อี โอ ของทางด้าน eBay เนี่ยนะครับเขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่า เขาคิดมาหลายเดือนแล้ว เขาพิจารณากับทีมฝ่ายบริหารมาหลายเดือนแล้วก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำครับกับสภาพสภาวะของเศรษฐกิจในภาพรวมของสหรัฐอเมริกาซึ่งดูแล้วไม่มีสัญญาณในทางบวกแต่อย่างใด ในการที่จะทำให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเมื่อมองจากนี้ไปในอนาคตในช่วงระยะเวลากลางซึ่งขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เพราะฉะนั้นพอเขาบอกว่าเขามองมาแล้วเนี่ยเขาจึงต้องตัดสินใจจริงๆในการควบคุมค่าใช้จ่ายและลดต้นทุนนะครับ ซี อี โอ คนนี้เลยตัดสินใจนะครับว่าจะเป็นต้องปลดทีนี้เหตุผลที่นอกเหนือจากหนึ่งดูเศรษฐกิจมาหลายเดือนแล้วเนี่ยและสภาพมันแย่มันไปต่อลำบากเนี่ยนะครับเขายังบอกเลยครับว่าการปลดครั้งนี้จะทำให้บริษัทเนี่ยนะครับมีพื้นที่สำหรับการลงทุนเพิ่มสูงขึ้น นะและสร้างบทบาทใหม่ในธุรกิจเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสูง ไอเหตุผลข้อที่สองนี้น่าสนใจนะครับว่าเหตุผลข้อที่สองเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่า eBay กำลังมองรูปแบบหรือ business model ใหม่ๆบนแพลตฟอร์มของเขาที่ใช้งานมานานและจับกลุ่มของผู้ประมูลสินค้าออนไลน์นะฮะไม่มีธุรกิจอะไรอยู่นิ่งกับที่นะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นวัตกรรมลูกค้าและตลาดสำคัญต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ eBay จะก้าวไปตรงนั้นนะครับและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ พนักงานที่ถูกปลดในครั้งนี้จำนวนทั้งหมด ห้าร้อย คนทั่วโลกหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับการแจ้งว่าใครถูกเข้าข่ายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ อีเบย์ เองนั้นมีรายได้นะครับเกิดขึ้นจากการประมูลของออนไลน์ก็จริงแต่รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการลงโฆษณาประชาสัมพันธ์คือส่วนใหญ่ธุรกิจที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่หนึ่งในรายได้ที่ถือว่าเป็นรายได้หลักรองลงมาเนี่ยนะครับนอกเหนือจากตัวรายได้ที่เป็นหัวใจของ business เฉพาะทางนั้นๆแล้วเนี่ยรายได้รองคือโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่ยกเว้นอย่างเช่นพวกโซเชียลมีเดียที่เป็นรายได้หลักของเขาคือโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นหลักอย่างเช่น Facebook Instagram นะครับอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้เป็นรายได้หลักโฆษณาแต่อย่าง eBay เนี่ยรายได้หลักจะไม่ใช่โฆษณาจะมาจากเรื่องของสินทรัพย์เงินทองสินค้าบริการที่เปิดประมูลกันแล้วก็คิดค่าคอมมิชชั่นนะครับทุกผู้ชมคิดดูว่าทั่วโลกเนี่ยคนมีของประมูลกันอยู่แค่แทบกันทุกวินาทีนะครับทีนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่บอกไปครับว่า คือถ้าบอกว่าเศรษฐกิจแย่แล้วคนเอาของมาประมูลเยอะก็น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าในทางกลับกันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ทั่วโลกพร้อมๆกันในช่วงของโควิด สิบเก้า สองกำลังซื้อกำลังประมูลของคนที่สนใจอยากจะเก็บสะสมของเก่าเนี่ยครับที่เรียกว่า philanthropist เนี่ยมันไม่เกิดกลุ่มใหม่ๆขึ้นมาและมีกำลังซื้อมันอย่างกลุ่มเก่าๆที่มีเม็ดเงินมากมายซึ่งต่างกันนะครับแล้วพอมาประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่บอกว่าโอ้โหเงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยนะครับสูงกันขนาดในรอบสี่ทศวรรษเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปที่ส่งของมาประมูล ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่มีการเปิดประมูลพวกนี้ก็ตัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ทิ้งกันหมดทั้งสิ้นแหละครับซึ่งก็จะกระทบมาถึงรายได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักของ eBay หรือรายได้รองของ eBay เข้าไปด้วย นะฮะนั่นก็ถือว่าเป็นบริษัทล่าสุด จริงๆในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีทั้งหมด สอง บริษัทนะครับก็คือ eBay นะครับแล้วก็ Zoom ที่ประกาศปลดพนักงานซึ่งก็ถือว่าเข้าไปอยู่ในกระแสของการปลดคนต่อเนื่องจากปีที่แล้วเข้าสู่ปีนี้ในกลุ่มของบริษัทที่เป็นพวกเทคโนโลยีและบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ทั้งสิ้นเลยนะครับ